คุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มความปลอดภัยให้งานอีเวนต์หรืออาคารสำนักงานใหญ่อยู่หรือไม่ นี่เลย MP ขอแนะนำ ZKD4330 Walk Through Metal Detector เครื่องตรวจจับโลหะและวัตถุอันตรายที่ช่วยยกระดับความปลอดภัยของคุณ ตรวจจับความปลอดภัย 33 โซน สามารถแสดงตำแหน่งวัตถุได้อย่างแม่นยำ ปรับระดับความไวได้ตามต้องการ ใช้งานได้ทั้งสนามบิน โรงงาน คอนเสิร์ต หรืออีเวนต์ใหญ่ๆ ก็ไม่พลาดเรื่องความปลอดภัย เพิ่มความมั่นใจด้านความปลอดภัยในทุกๆงาน ติดต่อเราเลยที่นี่ MP มั่นใจใน ZKD4330 MP มีให้บริการทั้งจัดจำหน่ายและเช่า เราพร้อมไปเสิร์ฟถึงที่ งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานและบริการหลังการขายที่ดี ต้องที่นี่เลย MP INTERSAFE ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนพัทยาใต้ปากทางซอย 7 MP มีครบจบทุกโซลูชัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ระบบ Access Control ไม้กั้นรถยนต์ ประตูมอเตอร์ โซลาร์เซลล์ และมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอย่างครบวงจร ปรึกษาฟรี survey ฟรี ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ 099-109-1978 จ้า